สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเติมเกม ผมมีร้านมาแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกมมือถือที่มีผู้ติดตามมากกว่า 36,000 คนสำหรับใครที่สนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่ใช้เวลาในการเล่นมาประมาณ 1 เดือนกว่าๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวละครในเซิร์ฟเวอร์ global ของผมก็จะมีเลเวล 60 แล้วนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าช่วงเลเวล 60 เนี่ยแหละที่จะเป็นจุดเปลี่ยนของผู้เล่นสายฟรีนะครับ เพราะว่าเราจะมีโอกาสในการสุ่มหาตัวละครคุจิกิเบียคุยะในตู้กาชาได้นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูนะ ตอนนี้เลเวลของผมอยู่ที่ 59 นะครับเราลองกดไปดูรายละเอียดในตู้กาชานะครับผม จะเห็นว่ามันจะเป็นรูปสีเทาๆอยู่นะครับ นั่นก็คือเรายังไม่สามารถสุ่มได้เนาะ สำหรับตัวละครคุจิกิเบียคุยะนะครับ รวมถึงอิจิโกะรันงิคุ แล้วก็โอริฮิเมะเนี่ย เราจะมีโอกาสสุ่มได้ตอนเลเวล 60 นะครับผม ซึ่งตัวละครอย่างคุจิกิเบียคุยะสำหรับผมนะ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครระดับ UR ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าสามารถลบสถานะ buff ต่างๆของศัตรูได้ด้วย รวมถึง skill ulti ก็โจมตีเป็นกลุ่ม แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเลือดไหลได้ด้วยนะครับผม ผมคิดว่าถ้าเราเอามาจัดทีม combo คู่กับปู่ยามาโมโตะและมายุริเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะ burst damage ได้เยอะมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าตัวละครปู่เนี่ยก็มีสถานะเผาไหม้นะครับ ตัวละครมายุริก็มีสถานะติดพิษถ้าได้เบียคุยะมาทำให้ติดสถานะเลือดไหลอีกเนี่ย เวลาจบ turn เนี่ยผมว่าเลือดน่าจะหายไปเกือบหลอดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งทีมเลยนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาอัพเลเวลตัวละคร ID ของผมเนี่ยให้เป็นเลเวล 60 กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดรับที่ Idle Exploration นะครับผม ตอนนี้เราก็เป็นเลเวล 60 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจมาให้เราเติมเงินนะครับผม <laughs> ราคา 314 บาทนะครับ รู้สึกว่าจะได้เป็นได้เป็นหินโซระดับสีทองด้วยนะครับ ราคา 300 กว่าบาทเองอะ่ะ ผมว่าอันนี้เนี่ยสายเปย์นะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม โดยเฉพาะ rune อันนี้เนี่ยน่าจะ boost damage ได้เยอะมากๆเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยฮะ <laughs> มีแต่แพ็กเกจดีๆนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมก็มีเลเวล 60 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในตู้กาชากันดีกว่านะครับ ว่ามันมีตัวละครเบียคุยะเนี่ยมาให้ผมสุ่มหรือยังนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราเลเวล 60 เป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ตัวละครเบียคุยะนะครับผม ตัวละครรันงิคุ ตัวละครอิจิโกะ แล้วก็ตัวละครโอริฮิเมะเนี่ย ก็จะมีโอกาสสุ่มได้ในตู้กาชาแล้วนะครับผม นั่นหมายความว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ไม่ว่าผมจะสุ่มตู้กาชาทั่วไป หรือว่าตู้กาชา limited เนี่ย ผมก็จะมีโอกาสได้รับชิ้นส่วนของตัวละครเบียคุยะด้วยนะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มฟรีสักครั้งหนึ่งก่อนนะ เผื่อว่าเบียคุยะจะมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ โอ้โห <laughs> มาเป็นซุยฟงนะครับผม โอเคนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผม หลังจากที่เราเลเวล 60 แล้วเนี่ย เราก็จะผ่านภารกิจ Player Level นะครับผม กดมาที่คำว่า Quest นะครับ กดมาที่คำ Milestone เลย เห็นไหมครับ มันจะมีภารกิจ Player Level อยู่เนาะ หลังจากที่เราเลเวล 60 นะครับ เราก็จะสามารถกดรับของรางวัลตอนเลเวล 60 ได้เนาะ ซึ่งก็จะมีหินหยก 150 นะครับ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย เราจะได้รับแต้ม VIP มาถึง 250 แต้มเลยนะครับผม ซึ่งหลังจากที่เรารับแต้ม VIP ไปแล้วเนี่ย เราจะได้เลื่อนระดับเป็นผู้เล่น VIP 4 ทันทีนะครับผม และเมื่อเราเป็นผู้เล่น VIP 4 แล้วนะครับ เราก็จะสามารถซื้อแพ็กเกจตัวละครเบียคุยะในร้านค้าได้ด้วยนะครับผม กดที่คำว่า Purchase ไปได้เลยนะ นี่นะครับ กดที่ตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับผม มันจะมีไอเทมลดราคาขายอยู่ตอนที่เราเป็นผู้เล่น VIP 4 นะครับ เราสามารถซื้อของต่างๆเนี่ยตามที่มันระบุไว้ได้ในราคา 580 หินหยกเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวผมจัดการเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ 580 หินหยกเนี่ย เราจะได้รับชิ้นส่วนตัวละครเบียคุยะมาถึง 50 ชิ้นส่วนเลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถรวมตัวละครเบียคุยะได้ 1 ตัวเลยนะครับผม ไม่แน่ใจนะว่าจะได้ระดับกี่ดาวเนาะ คิดว่าน่าจะระดับ 3 ดาวนะครับผม จริงด้วยนะครับ เราได้รับตัวละครเบียคุยะระดับ 3 ดาวมาแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยดูดิ แถมได้ปลดล็อกค่าความสัมพันธ์ของตัวละครด้วยนะครับ ก็มีเคมปาจิ มายุริ ป้าอุโนฮานะ แล้วก็ตัวละครเบียคุยะนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ไหนๆก็ได้มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวละครเบียคุยะไปอัปเกรดสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครปู่ยามาโมโตะของผมก็อัปเกรดจนอัพต่อไม่ได้แล้วนะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวปู่ยามาโมโตะผมจะพยายามทำคลิปรีวิวให้ดูกันเร็วๆนี้เนาะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปอัปเกรดตัวละครเบียคุยะกันก่อนดีกว่านะครับ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมอยากได้มากๆนะครับผม รอคอยมาประมาณเดือนกว่าๆเลยนะครับ กว่าจะเลเวล 60 <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะสามารถอัปเกรดได้ถึงระดับไหนนะครับผม เพราะว่าเหรียญทองของผมเนี่ยก็มีอยู่แค่ประมาณล้านเดียวเองนะครับ เข้าปั้นก็มีจำนวนจำกัดนะครับผม แต่ที่แน่ๆเนี่ยเลเวลเนี่ยสามารถอัพได้ถึง 60 เลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยฮะ ถ้าผมอยากจะอัปเกรดตัวละครเบียคุยะให้เป็นระดับ4ดาวนะครับ ผมจะต้องหาชิ้นส่วนของเบียคุยะเนี่ยมาเพิ่มอีกทั้งหมด 50 ชิ้นส่วนนะครับผม หรือไม่ก็ต้องเอาจิ๊กซอว์แดงจำนวน 50 ชิ้นนะ มาทำการแลกเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนตัวละครเบียคุยะเนาะ วัตถุดิบเราไม่พอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใช้ข้าวปั้นกวาดล้างเลยละกันนะครับผม สุดยอดไปเลยนะครับ ซึ่งผมก็วางแผนเอาไว้แล้วนะครับ ว่าจะเอาตัวละครเบียคุยะเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครทีมหลักของผมเลยนะครับ และแล้วการรอคอยของเราก็สิ้นสุดลงนะครับ <laughs> เหลือแต่อัปเกรดเพิ่มดาวแล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆอย่างเดียวนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะอัพได้จนถึงระดับสีม่วงอยู่นะครับเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้าวปั้นจะพอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราซื้อข้าวปั้นเพิ่มสักหน่อยนะครับผม ไหนๆก็ไหนๆละจัดเป็นสักสีม่วงก่อนละกันนะครับ <laughs> สุดยอดไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นสายฟรีหรือว่าผู้เล่นที่เป็นสายเปย์แต่ว่าไม่มากเนี่ยก็สามารถปั้นตัวละครเบียคุยะเป็นตัวหลักในทีมได้เลยนะครับผม ผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าใช้งานมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะอัพไว้ประมาณสีม่วงแล้วกันเนาะส่วนอาวุธนะครับผมเราจะได้สักประมาณเท่าไหร่ดีเอ่ย สัก32ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> stamina ไม่พอนะครับผมเหมือนตอนที่ผมได้ตัวละครปู่ยามะมาตอนแรกเลยนะครับวัตถุดิบก็ไม่พออย่างนี้เนี่ยแหละนะครับก็ไม่สามารถอัปเกรดต่อได้เนาะ เดี๋ยวเราซื้อข้าวปั้นเพิ่มอีกหน่อยนะครับผม ไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> เอาสักเลเวล28ก่อนละกัน เดี๋ยวผมไปดูอันนี้หน่อยนะสงสัยเหมือนกันนะครับผมเกี่ยวกับค่าความสัมพันธ์ตัวละครนะครับว่าเบียคุยะเนี่ยมันจะไปปลดล็อกให้ใครบ้างเนาะ อ๋อ เราจะปลดล็อกต่อไปได้เราต้องมีตัวละครเลนจิกับตัวละครโยรุอิจิเนาะซึ่งตัวละครโยรุอิจิเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน1อาทิตย์นะครับผมน่าจะได้มาแล้วจากกิจกรรม Season Pass เนาะสำหรับผู้เล่นสายฟรีเนี่ยก็สามารถรับตัวละครโยรุอิจิได้ฟรีนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องทำกิจกรรม Season Pass เพื่อรับเศษตัวละครโยรุอิจิมาเรื่อยๆเนาะส่วนตัวละครเลนจิเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะมีแล้วนะครับแต่ผมยังไม่มีเนี่ยแต่คิดว่าในอนาคตเดี๋ยวก็น่าจะสุ่มได้เนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่มี skill bond หรือว่าค่าความสัมพันธ์ที่ไม่ยากเท่าไหร่นะตัวละครส่วนมากที่เป็นค่าความสัมพันธ์ก็สามารถหาได้จากหลายช่องทางนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรา อัพสักหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเค อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมในเมื่อเราอัปเกรดตัวละครเบียคุยะมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมนะครับจะลองไป reset อาวุธวิญญาณของตัวละครอิจิโกะมาอัพให้กับตัวละครเบียคุยะนะครับจะได้รู้ว่ามันเพียงพอที่จะเลื่อนขั้นตัวละครเบียคุยะเนี่ย ให้เป็นระดับ UR ได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวต้องลองดูนะเข้าไปที่คำว่าทีมนะครับเลือกมาที่ Spirit Relic เนาะแล้วก็ไปที่ฟังก์ชันของ Combat Part นะครับ โอ้ reset เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมแรงงงๆอ่ะ เคนไซกัน if you reset source of spirit relic you spend so far will be returned to you ถ้าสมมุติว่าผม reset เนี่ย ผมก็จะได้หินม่วงคืนมาเนาะแต่ว่ามันจะเป็นหินม่วงของที่ผมอัพเบียคุยะเอาไว้นะครับผม นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราทำการอัปเกรดตัวละครอิจิโกะเป็นระดับ UR แล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถ reset หินม่วงได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลใหม่เลยนะครับเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเราได้ตัวละครเบียคุยะมาแล้วเนี่ย น่าจะ reset ของตัวละครอิจิโกะมาได้เนาะ สรุปว่าเราไม่สามารถ reset ได้นะครับ ก็เอาแบบนี้ละกัน ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วยังไม่มีตัวละครเบียคุยะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเก็บหินนะครับ ไว้อัปเกรดตัวละครเบียคุยะเนี่ย ก็อย่าเพิ่งอัปเกรดตัวละครอิจิโกะเป็นระดับ UR นะครับ เพราะว่าถ้าเราอัปเกรดตัวละครอิจิโกะเป็นระดับ UR แล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถ reset ได้นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่สามารถอัพเบียคุยะให้เป็นระดับ UR ได้เนาะ <laughs> น่าจะต้องไปฟาร์มหินม่วงในหอคอยกันอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผม เฮ้ น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมคิดว่าสายฟรีเนี่ยอยู่ได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ถ้าเรามีการบริหารจัดการและใช้ทรัพยากรแบบคุ้มค่าเนี่ย เราก็สามารถติดอันดับต้นๆของเซิร์ฟได้เหมือนกันนะครับ ดูอย่างผมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 79 ของเซิร์ฟเนาะ แล้วมันก็ยังมีตัวละครอีกหลายตัวเลยที่ผมยังไม่ได้ปั้นนะครับ คิดว่าถ้าปั้นจริงๆเนี่ยพลังก็น่าจะเกิน 500,000 ได้อยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับผู้เล่นสายฟรีหรือว่าผู้เล่นที่เติมน้อยเนี่ยก็อย่าเพิ่งท้อไปนะครับผม เดี๋ยวถึงช่วงเวลานึงเนี่ยทีมของเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็จะสามารถไต่อันดับขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของเซิร์ฟได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปรีวิวตัวละครหลังจากเลเวล 60 แล้วว่ามันจะมีจุดเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการที่สายฟรีเนี่ยได้ตัวละครเบียคุยะมาจะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะได้มาช้ากว่าสายเปย์แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคลิปนี้เนี่ยมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์และแนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ